ข้าจะมอบโกเมนนี้ให้แก่ท่าน เพื่อช่วยให้ท่านได้ปลุกพลังแห่งคทานพรัตน์ขึ้นมาอีกครั้ง ข้าอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือทุกชีวิตในเมืองบังบด
ท่านเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องและนางจระเข้กุมพี เพราะว่าครั้งหนึ่ง ข้าก็เคยหลงผิดมาก่อน ข้าอยากได้ทั้งอำนาจ อยากครอบครองมณีนพรัตน์ แต่สุดท้าย ข้าต้องสูญเสียผัวอันเป็นที่รักไป กว่าจะรู้ดีรู้ชั่วมันก็สายเกินไปละ แต่ว่าท่านโชคดี ที่เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในวันที่ยังไม่สาย
แต่ข้ามีข้อแม้นะเจ้าหญิงเข็มอัปสร
ข้อแม้อะไรเหรอจ๊ะ บอกพวกเรามาได้เลยนะ
ข้ากับท่านพี่กุมภา ถูกกักขังในใต้ผืนพิภพแห่งนี้มานานแสนนาน ข้าอยากจะหลุดพ้น อยากจะกลับขึ้นไปใช้ชีวิตกับท่านแม่สุงสุมารีแม่ของข้า ถ้าข้ามอบโกเมนนี้ให้แก่ท่านแล้ว ท่านสัญญากับข้าได้ไหม ว่าจะพาพวกเราออกไปจากที่นี่
ได้ เราขอให้คำสัญญากับท่าน ถ้าพวกท่านสองพี่น้อง ยอมมอบโกเมนและไพฑูรย์ให้กับเรา เราจะช่วยปลดปล่อยพวกท่านจากการถูกคุมขังนี้
ท่านจระเข้กุมพี ถ้าท่านตัดสินใจจะมอบโกเมนให้แก่เจ้าเข็มแล้ว ท่านก็ช่วยปลดปล่อยพวกเราจากเกาะชวันพันปีนี้ด้วยเถิด เพราะหากพวกเราถูกตรึงอยู่แบบนี้ ก็จะไม่สามารถช่วยท่านได้
ข้ากับท่านพี่กุมภาร่วมมือการร่ายมนตราอาคม ให้เกาะชาวันพันปี ยึดตรึงพวกเจ้าเอาไว้ เพราะฉะนั้นข้าเพียงคนเดียวไม่สามารถปลดปล่อยพวกเจ้าได้ จะต้องมีท่านพี่กุมภาร่ายมนตราอาคมด้วย
นางกุมภาพิสาวของเจ้า เป็นจระเข้เจ้าคิดเจ้าแค้น จมอยู่กับความโกรธความแค้น นางไม่มีทางร่ายมนตาปลดปล่อยพวกเราหรอก
นอกจากการไล่มนตราอาคมเพื่อปลดปล่อยแล้วนี่ มันบ่มีวิธีอื่นเลยบ่นางจระเข้กุมพี
มี แต่จะต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งยอมเสียสละ เพื่อล้างมนตราอาคม
นางจระเข้กุมพี ที่เจ้าบอกว่าต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเสียสละ เพื่อร่างมนตราอาคมนี่เจ้าหมายความว่าจังใด ซอยบอกให้พวกข่อยเข้าใจนะ
สิ่งที่จะสามารถช่วยล้างมนตราอาคม และปลดปล่อยพวกเจ้าออกจากเกาะชวันพันปีได้ นั่นก็คือ เลือดบริสุทธิ์ของเผ่าพงงูเงี้ยว แต่ ถ้างูเงี้ยวตนใดใช้เลือดบริสุทธิ์ล้างมนตราอาคมของเกาะชวันพันปี เลือดของงูตนนั้น จะไหลออกจากร่างจนหมด และตายในทันที
เจ้าเข็ม ใช้เรื่องของข้าเถิด พ่อข้าอายุมากแล้ว
ไม่ สีคาม ฉันไม่ยอมให้นายเสียสละชีวิตตัวเองหรอก ถ้าพวกเราต้องตาย ก็ต้องตายกันทั้งหมดนี่แหละ
ใช่ ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าทำเช่นนั้นหรอกนะไอ้สีคาม ถ้าจะมีผู้ใดสละชีวิตต้องเป็นพ่อเท่านั้น เองต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อดูแลแม่ ดูแลเจ้าหญิงเข็มอัปสร
หยุด จะไม่มีใครต้องเสียสละชีวิตทั้งนั้น เราจะไม่ใช้วิธีนี้ล้างมนต์อาคมเด็ดขาด
ข้าก็แค่เล่าให้พวกเจ้าฟัง ถ้าท่านพี่กุมภาใจอ่อน ยอมร่ายมนตาอาคมด้วย ก็อาจจะต้องไม่ใช้วิธีนี้